ข้อที่ต้องแปลมันก็มากขึ้นด้วยเอาไปปนกับข้อ reading ปวดหัวครับ
ไอ้คำว่า passage สั้นนี่มันสั้นแค่ไหนหรอ
จากที่มันยาวประมาณ80-90บรรทัดเหลือประมาณ5บรรทัด6บรรทัดเดิม
ในความรู้สึกของคนที่ได้ลองทำ SAT ใหม่ทำไมเขาถึงต้องเปลี่ยนมาเป็นแบบ Digital SAT อะไรที่มันดีขึ้นบ้างฮัลโหลสวัสดีค่ะ พี่ปิ้นเนาะอยู่กับพี่ปิ้น <laughs> สวยสวยมาก
แนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะชื่อ Prince นะคะก็เป็นเด็กสาธิตปทุมวันนะคะแล้วก็เป็นนักเรียนของ InterBooster ด้วยค่ะ
เย้
วันนี้พี่ปิ้นได้ไปลองสอบ Digital SAT มารอบทดลองรอบแรกเลยเนาะจะให้พี่ปิ้นมาแชร์ประสบการณ์วันนี้
เป็นผู้โชคดี หลายๆคนก็คงอยากจะรู้ว่ามันเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหนตอนนี้พี่ปิ๊นรู้แล้วมาแชร์ให้เราฟัง
ฝากเล่าประสบการณ์ตั้งแต่ตอนแรกสุดเลยแบบไปแล้วต้องไปทำอะไรบ้างแล้วคอมคือเอาไปเองหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ก็คืออย่างนี้ครับคือรอบนี้คือเหมือนจะให้เราใช้ iPad ของเราสอบหรือไม่ใช้โน้ตบุ๊กสอบก็ได้ครับแล้วพอไปถึงสนามสอบเขาจะแปะ Wi-Fi password กับ username เอาไว้ให้เราใช้ Wi-Fi password กับ username ของเขาเท่านั้นแล้วก็เดินไปที่ห้องสอบของเราแล้วในทุกๆโต๊ะสอบอะจะมีรางปลั๊กไฟมาถึงเราทุกโต๊ะเลยให้เราแบบว่าชาร์จแบตแล้วก็ให้เอา power bank ไปแล้วก็ก่อนเริ่มสอบนะครับกรรมการก็ตอนอยู่หน้าห้องจะเช็คชื่อเราผ่านมือถือของกรรมการเป็นระบบเช็คชื่อของเขาแล้วก็ให้เราไปเช็คในก่อนทำข้อสอบอีกทีหนึ่งพอเราเช็คในปุ่มในข้อสอบเราเสร็จแล้วกรรมการจะเขียนเลข5ตัวบนกระดานให้เราเอาเลข5ตัวนี้กรอกลงไปใน iPad หรืออุปกรณ์ที่เราเตรียมไปแล้วเราสามารถเริ่มทำข้อสอบได้เลยเราไม่ต้องไปกรอกแบบว่าหลายๆช่องเหมือนตอนสอบ SAT สมัยก่อนสมัยปัจจุบันแล้วครับ
คือแบบพิมพ์เลข5ตัวปุ๊บเริ่มได้เลย
พิมพ์เลข5ตัวปุ๊บแล้วจำได้ไหมว่าในข้อสอบ SAT มันจะมีให้เราคัดลอกข้อความแบบว่าเราจะไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นเขาจะให้เราพิมพ์แทน
โอเค
สรุปก็ยังต้องเขียน
ยังต้องปฏิญาณตนอยู่
ใช่ครับเราห้ามพิมพ์ผิดด้วย
โอเค
ตลก
เอ้ยเดี๋ยวพี่ถามก่อนว่าคือใช้ iPad ก็ได้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้
แล้วถ้าใช้เน็ตของเขาพี่งงสมมติอย่าง iPad พี่เนี่ยมีไลน์เนี่ยเด้งๆขึ้นมาเขาจะว่าอะไรปะ
iPad เรามันจะเปิดโหมดชื่อว่า assessment mode ทำอะไรไม่ได้กระทั่งจะอยากจะแอบแคปหน้าจอออกมายังแคปไม่ได้เลยครับ
แล้วมันไม่ต้องโหลดแอปใช่ไหมคือเข้าเว็บของเขา
อ๋อมีแอปชื่อ e-testing College Board สักอย่างหนึ่ง
อ๋อคือค่อยไปโหลดตอนนั้นเลยใช่ปะ
โหลดก่อนเข้าครับเขาจะส่งเมลมาให้เราโหลดก่อนให้เราเตรียมตัวก่อน
แล้วมีใครในห้องที่แบบมีปัญหาไหมเพราะว่าเรื่องเทคโนโลยีมันดูน่าจะ
อุปกรณ์แต่ละคนก็ต่างกันอะไรอย่างเงี้ย
support ไม่ support อะไรอย่างเงี้ยมีใครมีปัญหาปะ
ทุกคนเลยครับแบบว่าเริ่มทำพร้อมกันแล้วเบรกก็ใกล้ๆกันเพราะว่าแต่ละคนคลิกเริ่มทำข้อสอบแบบไม่พร้อมกันครับ
แล้วเวลานี่มันมีนับถอยหลังในโปรแกรมไหมหรือว่าเราต้องดูนาฬิกาเหมือนเดิม
เป็น timer โชว์อยู่ข้างบนเลยครับ
เป็นแบบว่านับถอยหลังให้หรือว่าบอกว่าเหลือเวลายังไง
หรือมันนับไปข้างหน้า
มันนับถอยหลัง
อย่างนี้ก็คือแบบแต่ละคนก็คือเริ่มไม่พร้อมกันแล้วก็พักไม่พร้อมกันแล้วก็จบไม่พร้อมกันถูกปะ
ใช่ครับแต่ว่าจะใกล้ๆกันแบบว่าเฉียดกันหลักประมาณนาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวขอเรื่องเข้าข้อสอบเลยมันแบ่งเป็นกี่ part part ละประมาณกี่ข้อพอจำได้มั้งไหม
แบ่งเป็น2 part part แรกชื่อ reading writing part ที่2คือ math แล้วใน
อืม
part reading writing แบ่งออกมาเป็น2ครั้งให้เราทำสอบน่าจะครั้งแรกน่าจะมันเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงครั้งที่2ก็ประมาณแถวๆครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับแบบเดิมแต่ว่าเป็น20 20กว่าข้อแบบ20ปลายๆครับครับ
แล้วอ่ะสอบอังกฤษ part แรกครึ่งชั่วโมงแล้วก็ part หลังครึ่งชั่วโมงแล้วมีพักเบรก
พักหลังจากนั้น10นาทีแต่ว่าอังกฤษอันแรกอันที่2อ่ะมันไม่ได้เป็น reading อันกับ writing อันมันจะเหมือนกันเลยสมมติว่าเราทำข้อนี้เป็น reading ข้อข้างหน้าเป็น writing ข้อถัดไปอาจจะกลายเป็น
อ๋อ
reading อีกก็ได้
อย่างนี้สอง part เนื้อหาคือแบบมันไม่ต่างปะ
ไม่ต่างกันเลยครับ
แล้วพอพัก10 นาทีแล้วค่อยไปทำ math ก็คือเป็นยังไงกี่ part กี่ข้อประมาณ
math แบ่งเอาเป็น2 part เหมือนกันให้ทำประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป๊ะๆน่าจะประมาณ23นาทีถึงมั้งหรือ30กว่านาทีแต่ว่าให้ประมาณ20กว่าข้อสักอย่างจำข้อไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดบอกมาครับ
อืม
แล้วก็ใช้เครื่องคิดเลขเราทำได้เหมือนเดิมแล้วก็เป็นแบบ part cal แบบว่าให้ใช้เครื่องคิดเลขทำได้ตลอดทั้งแบบว่าทั้ง section เลยครับ
แล้วอย่างนี้ math สอง part เนื้อหาหรือว่าในเมื่อมันก็ใช้เครื่องคิดเลขได้เหมือนกันหมด
ไม่ต่างกันเลยครับมันเหมือนแบบให้เราพักหายใจประมาณ10วิก่อนเริ่มอันต่อไป
ก็คือ part ไม่ได้แบ่งชัดเจนเหมือน SAT เก่าเราใช่ป่ะ SAT เก่ามันจะแบบอันนี้ cal นี้ no cal แต่นี่คือ
เออ
cal รัว
ใช่ครับแบบว่าทำใช้เครื่องคิดเลขตลอดเลย
แล้วเครื่องคิดเลขในโปรแกรมมันเป็นยังไงบ้างปิ้นได้ใช้ไหมหรือว่าปิ้นก็ยังจิ้มเครื่องคิดเลขของตัวเอง
จิ้มของตัวเองครับแต่ว่าของเขาอ่ะมันเหมือนเว็บไซต์ Desmos เลยอะที่แบบว่าเป็นแบบ graphing cal ของเขาอะครับแบบเหมือนเป๊ะเลยถ้าสมมติว่าอยากจะลองซ้อมไปก่อนก็ไปใช้เว็บนั้นได้เลย
อืม
ๆอืม
ฟังก์ชันเหมือนกันทุกอย่างเลยครับ
แต่ว่าไอ้ Desmos ถ้าพี่จำไม่ผิดคือเหมือนมันจะพิมพ์สมการแล้วมันก็จะขึ้นกราฟให้ใช่ปะ
ใช่
แล้วมันมีปุ่มบวกลบคูณหารคิดเลขปกติไหม
โอ้อันนี้ไม่ได้ไปดูรายละเอียดขนาดนั้นแต่ว่าที่แน่มันวาดสมการได้ในของแอปที่ของ SAT เอามา
อืม
แต่ Prince ไม่ได้ใช้ใช่ปะของเขา
ไม่ได้ใช้เลยครับ
แต่พี่ว่ากดด้วยมือน่าจะเร็วแล้วก็ถนัดกว่าเนาะกดเครื่องคิดเลขมันรู้สึกเอ้ยในคอมมันรู้สึกแอบช้านิดนึง
ช้ามากเลยเห็นคนอื่นเขากดมาแบบมันดูแบบว่า มัน เขาดูช้าเวลากดในแอป
ปรินซ์คิดว่าความต่างที่ชัดเจนที่สุดในแง่ของเนื้อหาที่สอบเพราะเราค่อนข้างคุ้นชินกับแบบเก่ามาพอสมควรเนาะเตรียมมานานอะกับแบบใหม่ความต่างที่ชัดๆสุดคืออะไร
เอาอังกฤษก่อนแล้วกัน
ขออังกฤษก่อนละกัน
ความต่างที่ชัดสุดรอบนี้ครับเขาบอกว่าข้อที่เป็น grammar ที่เราใช้เวลาตอบกันแป๊บๆมันดูหดมันเหลือน้อยลงอะครับ
อืม
แล้ว choice A มันไม่ใช่ no change แล้วมันเป็นสิ่งที่จะให้เราเติมเลยแล้วตรงที่เป็น no change ตรงที่เป็นคำตอบจริงๆสมัยก่อนนะครับมันก็เป็นเส้นประแทน
คือเว้นให้แทนใช่ไหม
เป็นเส้นแทน
เออเออเออ
อ๋อคือเหมือนให้เติมคำลงไปใน
อืมแต่เอาจริงถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ค่อยต่างกันนะฉันว่า
passage คือข้อ grammar น้อยลงเหรอแบบที่บอก
ข้อ grammar น้อยลงครับ
ก็คือข้อที่ต้องแปลมากขึ้นปะหมายถึงว่าสัดส่วน
ข้อที่ต้องแปลมันก็มากขึ้นด้วยแล้วก็เอาไปปนกับข้อ
อืม
reading ที่ต้องทำมันสลับไปสลับมาปวดหัวครับ
คือกลายเป็น reading ผสม writing ไปเลยใช่ปะอ่านอ่านอยู่อืมอืม
ใช่
แล้วถ้าสมมุติว่าแบบเนื้อหา topic อย่าง SAT ตอนอันเก่าปัจจุบันเนี้ยมันจะมี Science History Literature Social Science ของที่ปิ๊นลองไปสอบมาวันนี้เนื้อหาของ passage มันยังเป็นเรื่องพวกนี้อยู่ปะ
ยังเป็นเรื่องพวกนี้อยู่แต่ว่าหนัก science มากๆเลยแบบว่าเยอะมาก
มี literature อยู่ไหมอะ
ยังมีอยู่ครับมันเป็นแบบว่าบทความสั้น
การที่มันสั้นลงนี่ทำให้เรารู้สึกว่ามันง่ายขึ้นไหม
ๆก็ ไม่ง่ายขึ้นก็ยังยากยังยากอยู่
อืม
ไอ้คำว่า passage สั้นนี่มันสั้นแค่ไหนอ๋อเพราะของเก่ามันยาวมากแบบหน้า A4
อืม
จากที่มันยาวประมาณ80-90บรรทัดเหลือประมาณ5บรรทัด6บรรทัด
ห้าหกบรรทัดแล้วหมายถึงว่าแบบอ่านห้าหกบรรทัดแล้วตอบข้อนึงแล้วอ่านห้าหกบรรทัดใหม่แล้วตอบข้อนึงอย่างนี้เปลี่ยนเลยป่ะ
อืม
ใช่ครับแล้วมันก็ไม่ได้สัมพันธ์กันด้วยนะแบบว่าเรากดคลิกไปข้อถัดไป
แต่มันฟังดูเหมือนสำหรับพี่ถ้าอย่างนั้นมันน่าจะง่ายขึ้นแต่เรากลับบอกว่ามันก็แบบไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแปลว่า
แล้ว
<laughs> มันก็ยังคงความต้องตีความคำศัพท์ที่อาจจะไม่ค่อย basic เท่าไหร่แบบนั้นหรือเปล่า
ก็ด้วยครับแล้วเขาก็จะมีโจทย์ประเภทประมาณว่าให้เราเลือกคำศัพท์ที่เหมาะกับ context มากที่สุดเป็นของใหม่ที่แบบว่ายังไม่เคยเจอใน SAT เก่า
ยังไงนะหมายถึงว่าโจทย์
คือเว้นไว้ให้เลยใช่ไหม
เว้นไว้ให้ครับถ้าสมมุติว่าจะคล้ายๆมันก็น่าจะคล้ายกับข้อให้เลือก vocab ของ part writing มากที่สุดอะแต่ไม่ใช่
อืมอืม
style and tone
แล้วมันยังมีข้อที่บอกว่า pair passage ก็คือต้องอ่านสองอันแล้วก็ตอบ
ใช่ครับอ่านสองอันแล้วก็ตอบแล้วเขาจะถามประมาณว่าคนเขียน passage ที่สองจะโต้แย้งกับ passage ที่หนึ่งยังไงถามแบบแค่นี้เลยแล้วก็ข้อเดียว
อืม อ่า
แล้วก็สั้นๆเหมือนกันเลยว่าสั้นแค่ไหนไอ้ pair passage ที่ปริ้นไปสอบมา
เขาจะไม่ใช้คำว่า passage หนึ่ง passage สองเขาใช้คำว่า text หนึ่ง text สองแล้วมัน
อืม
text ละประมาณ5บรรทัด6บรรทัด
แล้วพี่อยากรู้ว่าคำศัพท์ณ SAT ปัจจุบันบางคนจะรู้สึกว่าอุ้ยศัพท์ยากอ่านไม่รู้เรื่องเยอะมากเลยความยากของศัพท์ใน Digital SAT อันใหม่มันยังยากเท่าเดิมไหม
ยังอยู่ในกรอบเดิมอะครับ
อืม
อืม
มันก็จะมี main idea พวก main idea แบบ
ยังมีอยู่
แต่มันก็คงไม่มีข้อแบบว่า focus shift อะไรพวกนี้ปะจาก A ไป B เพราะมันสั้นเออ
ไม่มีแล้วครับ
อืม
แต่ก็น่าจะเป็นข้อ big picture main idea ประมาณหนึ่งใช่ไหมและ detail อ่ะมีเก็บรายละเอียดมาในเมื่อมันสั้นขนาดนี้อะ
ไม่เหลือรายละเอียดให้เก็บเลยครับ
อ๋อก็คือเป็น main idea อย่างเดียวเลย big picture อย่างเดียวเลยเน้น
เป็นแบบว่าเป็นไอเดียแล้วก็บอกว่าถ้าสมมติว่า statement ไหนมันเป็นจริงขึ้นมาจะทำให้ไป support ของ author claim ครับ
โอเคก็คือเนี่ยอันไอ้พวกนี้เป็นข้อยากของ
วิเคราะห์
new set ปะ
ออกเยอะเลย
ก่อน
เจอแบบว่าเยอะมาก
อืมก็แปลว่าออก
แสดงว่าตอนนี้ของใหม่น่าจะต้องเน้นวิเคราะห์แล้วใช่ไหมไม่ใช่แค่อ่านรู้เรื่องอย่างเดียว
เออ
ใช่ครับน่าจะประมาณนั้นเลยครับ
สำหรับ Prince เรารู้สึกว่าอะไรที่เรารู้สึกยากสุดที่ไปทำอังกฤษมา
อะไรยากสุดเหรอน่าจะเป็น part reading ที่เป็นกราฟน่าจะยากยากแล้ว
เออเออมันเป็นยังไงอ่ะ
มันต่างจากเดิมยังไงอืม
คือ กราฟทุกข้อของ SAT ปัจจุบันนี้ครับมันยังจะแบบว่าให้เราสามารถใช้กราฟของอย่างเดียวตอบได้แล้วก็สามารถตอบแบบเร็วๆได้แต่ว่า
เออ
SAT เวอร์ชันนี้อะครับมันกลายเป็นว่าเราต้องใช้ข้อความที่มันให้มากับกราฟตอบไปในทิศทางเดียวกันทำให้มันเสียเวลาอ่าน passage นิดนึงแล้วก็เสียเวลาดูกราฟนิดนึงแล้วก็เสียเวลาอ่านโจทย์เยอะหน่อยครับ
อืมคือสามต่อเลยเนาะแต่ SAT ปัจจุบันมันก็จะมีข้อแบบที่มันต้องโยงกับ passage บ้างแต่แค่ออกน้อยเท่านั้นเองอันนี้มันเอามาออกเยอะใช่ไหม
เยอะแบบว่าทุกข้อที่เป็นกราฟเลยครับ
แล้วข้อกราฟมีเยอะไหม
เท่าที่เจอมาน่าจะเจอมา มันแบ่งเป็นสองตอนใช่ไหมแต่ว่าสองตอนก็คือเหมือนกันน่าจะเจอมาตอนละหกข้อเจ็ดข้อได้ประมาณ
เยอะนะ
อืม
เยอะเลย
เยอะนะ
หนักเลย
แล้วปิ้นทันทำทันปะ
ทำทันครับเพราะว่าไม่ต้องฝนแล้วมันไม่ต้องฝนแล้วมันเหลือแบบเหลือเวลามากขึ้นด้วยข้อ grammar ถ้าหมดเราเก็บเร็วๆเราบอกปักธงข้อ grammar เอาไว้เก็บเร็วๆเราจะเหลือเวลาทำข้อที่เป็น reading จริงๆเกินข้อละนาทีแบบว่า สักเกือบ2 นาทีได้นาทีหนึ่งได้
เหลือเวลาตอนท้ายไหม
เหลือ3 นาทีครับ
แล้วคืออย่าง writing ปัจจุบันมันจะมีข้อที่เป็นเหมือนแบบตอนต้น paragraph ควรจะเป็น sentence ไหนหรือว่า conclusion ควรจะเป็นประโยคแบบไหนมันยังมีข้อแบบนั้นอยู่ไหมเป็นข้อหรือ add delete อะไรข้อที่มันแบบคนไม่ค่อยชอบ
Add delete ไม่มี ย้ายประโยคหายไป แต่ว่าข้อที่เป็น
อืม
conclusion อ่ะยังมีอยู่ครับแล้วบอกว่าโจทย์ก็จะแบบว่าใน passage ที่จะเอามาให้เราเลือกไม่เกิน10บรรทัดแล้วเขาก็จะประมาณว่าเอาประโยคไหนเพื่อมา complete paragraph นี้ให้สมบูรณ์
อืมแต่อ่านสั้นถูกปะอ่านแค่สั้นๆเรื่องสั้นๆเอง
สั้นๆครับ
มันสั้นลงนะ
ถ้าลงสมาธิสั้นทำได้
อืม อันนี้ท่านทำได้
เออ
คือแต่ละเรื่องที่อ่านคือไม่ได้มีอันไหนที่แบบคลิกต่อไปแล้วต้องไปย้อนกลับไปเรื่องเก่าเลยใช่ไหมคือทุกอันคือเปลี่ยนข้อไปเรื่อยๆเลยปะ
เปลี่ยนข้อไปเรื่อยๆเลยครับ
อืม
คือถ้าอ่านไม่รู้เรื่องอันนี้ก็คือข้ามไปเลย
อืม
ถูกปะ
อ่านไม่รู้เรื่องกด skip ก็คือเรื่องใหม่แล้ว
อืม
ใช่
พี่อยากรู้เนื้อหา text passage มากอย่างของวิทยาศาสตร์ที่ปิ้นไปสอบมาวันเนี้ย มันเป็นเรื่องประมาณไหน
อันนี้คือถ้าสมมติว่าเทียบกับของคนอื่นจะไม่ตรงกันนะเพราะว่าเทียบกับของโต๊ะข้างๆจะไม่ตรงกัน
อืม
มันจะมีเรื่องปลูกพืชแล้วพืชมาตอบสนองต่อสารเคมีอะไรประมาณนี้ด้วยครับตอบสนองต่อปุ๋ยแล้วก็มีเรื่องสำรวจประชากรเกี่ยวกับเรื่องการอ่านหนังสืออะไรสักอย่างหนึ่งครับ
อืม
จำไม่ค่อยได้แต่ว่าอ่านแล้วก็ยังได้ความรู้สึกเดิมแค่แบบว่าเหมือนตัดตอนจนมันสั้นเรารู้ตอนต่อไปเร็วขึ้น
เหมือนออกเป็นแนวแบบว่ามาเล่าการทดลองให้เราฟังอะไรประมาณนั้นป่ะแต่สั้น
ใช่ครับแล้วก็มีสรุปผลเหมือนเดิมเลยครับ
ๆและอย่าง history เจอเนื้อเรื่องประมาณไหน
history ตอนนั้นกด skip เพราะว่าอ่านไม่รู้เรื่อง
เออ
อืม
ไม่ได้มาเป็นแค่ passage ด้วย
แล้ว
ก็คือยัง history ยังยากเหมือนเดิม
ใช่ครับ
เออแล้ว literature เจอเรื่อง Animal Farm ใช่ไหมที่บอก
ใช่ครับเขาบอกว่ามันให้เราอ่านเป็น bullet point แทนมันไม่ได้ให้เราอ่านเป็นเรื่อง
อ๋อ
ให้เราอ่านว่ามันไม่ได้ออกในเนื้อเรื่อง Animal Farm แต่เขาให้ประโยคเรามาหกประโยคแล้วเขาถามเราว่าเราจะสามารถตีความอะไรได้จากหกอันนี้มี literature เรื่อง Animal Farm กับอีกเรื่องหนึ่งจำชื่อเรื่องไม่ได้
อืม
เขาบอกว่า ในปีนี้ขายได้ยอดขายเท่านี้ในปีนี้ แล้วแบบมีภาพวาดขายได้ยอดขายเท่านี้ในปีนี้แล้วแบบเหมือนเทียบค่าเงินแล้วเขาก็บอกว่าเราสามารถสรุปอะไรได้จากสิ่งนี้
อืม
ฟังแล้วงงนะ
ตอนทำก็งงเหมือนกันเพราะไม่เคยเจอครับ
เออ
เออเออคงเป็นแนวใหม่อืมอืม
อ๋อเป็นแนวใหม่ถ้างั้น
ใหม่มาก
นอกจากไอ้เรื่องนี้ที่ฟังดูงงๆอ่ะคือหมายถึงว่าณตอนนี้พี่ยังอิงกับของเก่าเพราะพี่ยังไม่เคยเห็นของใหม่ใช่ปะว่ามันจะเป็น main idea มันจะเป็นเรื่อง grammar มันจะเป็นเรื่อง vocab in context อะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่เรื่องที่มันแบบใหม่เอี่ยมแล้วเรารู้สึกว่าเราเอ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนนอกจากอันนี้แล้วมีอย่างอื่นปะ
ทุกอันก็คือแบบว่าน่าจะต้องเห็นหมดอะน่าจะแบบ based on SAT เวอร์ชันเก่าได้
อืมอืมโอเค get
อ๋อแล้วไอ้ SAT writing อ่ะมันยังมีเรื่องเครื่องหมายประหลาดประหลาดอยู่ปะ
punctuation เนาะ
ยังมีอยู่ครับ
อ๋อโอเคความ
semicolon อะไรยังมาใช่ไหม
อ๋ออันนี้ยังทำยังต้องมีอยู่ครับ
อืมอย่างน้อยคนที่เรียนไปก่อนหน้า
ก็ได้ใช้ความรู้ยังได้ใช้อยู่
ก็ได้ใช้อืม
งั้นขอถามเลขบ้างเนื้อหาเหมือนเดิมเลยไหมเหมือน SAT ปัจจุบัน
เนื้อหาเลขเหมือน SAT ปัจจุบันอิงตาม SAT ปัจจุบันได้แบบ100%และอิงได้มากกว่าเลขได้มากกว่าอังกฤษเลยครับ
อ๋อ
คำถามเดิมบทเดิมๆเลยครับ
แล้วเห็นตอนแรกที่พี่อ่านมา College Board บอกว่าโจทย์ปัญหาจะสั้นลงมากเลยจะไม่ยาวแล้วจริงไหม
ใช่มันไม่ยาวมากจบปัญหาแบบว่าจบภายในสองประโยคอะครับ
อื
โอ้
ม
อย่างนี้ปินว่ามันง่ายกว่าปัจจุบันบ้าเลขหรือว่ามันก็เท่าเดิมความยาก
ง่ายกว่าครับ
อืมอืม
อืม
เพราะว่าโจทย์ปัญหาสั้นลงเนาะคนที่ไม่เก่งการภาษาอังกฤษเวลาทำเลขอันนี้ก็จะง่ายขึ้นไม่ต้องจับใจความมาก
อืม อืม แต่เนื้อหาแบบอ่ะเส้นกราฟเส้นตรง linear equation parabola เหมือนเดิม
เจอหมดครับ
โจทย์ปัญหาเปอร์เซ็นต์ฟังก์ชัน
อืม
geometry ตรีโกณเจอหมด
ใช่ครับแต่ว่าที่เพิ่มเข้ามาตรีโกณ มีแบบ word problem มีเล่นเรื่องตรีโกณแล้วแต่ก่อนเหมือนไม่ค่อยเห็นนะครับ
อ๋อเออแล้วอยากรู้เวลาทดอ่ะ คือทดยังไงทดใส่กระดาษของตัวเองเหรอ
เขาให้กระดาษมาสามแผ่นนะให้เราเอาปากกาไปเองตอนจะออกจากห้องสอบต้องคืนกระดาษเอาไว้ครบแล้วเขาจะนับด้วยว่าครบสามใบไหม
ให้แค่สามแผ่น ให้แค่นั้น
ให้สามขอเพิ่มได้
อ๋อ
แล้วอังกฤษไฮไลท์ได้ยังไงบ้างอะ
ไม่ได้เล่นปุ่มไฮไลท์แล้วมันมีปุ่มเขียนว่า annotate แต่ว่าใช้ไม่เป็นนะครับกดไฮไลท์แล้วไปกดมันไม่ไฮไลท์ให้
โปรแกรมอาจจะยังไม่มีปัญหาหรือเปล่าเออ
เออเออเออ แต่ก็คือปรินซ์ไม่ได้ทำอะไรกับคือไม่ได้ขีดไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ทำเครื่องหมายไม่ได้เขียนไม่ได้จดอะไรเลยอะตอนทำ
ก็ตอนทำสมมติว่าอยากจะแบบว่าบันทึกอะไรไว้ในหัวก็จดใส่กระดาษแทน
อ๋อ
อืม
ในความรู้สึกของคนที่ได้ลองทำ
เดิม
SAT ใหม่เรารู้สึกว่าอะไรที่มันดีขึ้นหมายถึงว่าเข้าใจ purpose ของคนเปลี่ยนไปว่าทำไมเขาถึงต้องเปลี่ยนมาเป็นแบบ Digital SAT อะไรที่มันดีขึ้นบ้างและอะไรที่มันแย่ลงหรือเปล่ามีไหม
ได้เวลาต่อข้อมากขึ้น
อืม
อืม
รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าคนที่เริ่มติวเป็น SAT เวอร์ชันใหม่ตั้งแต่แรกแล้วรู้สึกว่าน่าจะทุกอย่างดีขึ้นไม่น่าจะมีอะไรแย่ลงครับ
อืม
อืม
สรุปรวมสอบทั้งหมดคือประมาณ2 ชั่วโมงป่ะ
ใช่ครับ
อ่า
แบบ2 ชั่วโมงค่อนข้างจะเป๊ะเลยครับ
แล้วของเลขอ่ะข้อเติมคำมันยังเหมือนเดิมมาเติมตัวเลขคือกิน
คือข้อทุกข้อมันจะ random อ่ะมันไม่ได้เอา grid in ไปจุกไว้ท้ายๆเหมือนปกติ
อืม
แล้ว มันฝนเป็น5หลักได้แล้วก็ฝนติดลบได้ตอนแรกไม่ได้อ่านมาด้วยว่ามันฝนติดลบได้ฝนไปเอ๊ะทำไมคำตอบติดลบหันไปดูวิธีการฝนข้างอ๋อมันฝนติดลบได้แล้วก็ยังฝน5หลักได้เลยครับ
หมายถึงว่าเวลาเติมในคอมก็คือพิมพ์เลขอะไรป่ะ-1.5อย่างนี้ป่ะหรือว่ามันต้องทำอะไร
ก็พิมพ์เลขในแป้นพิมพ์ในคีย์บอร์ดปกติเลยครับ
มีอะไรอยากบอกคนที่จะต้องไปสอบรอบปีหน้า
กำลังเตรียม
ไหม
Digital SAT
ครั้งแรก
ก็ถ้าสมมติได้ติวได้เตรียมตัวมาน่าจะประสบการณ์ครั้งแรกกับคะแนนที่ได้มารอบแรกน่าจะดีกว่า SAT ของเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ
อืม โอเค
ขอบคุณมากเลยนะคะปริน
ขอบคุณปิ้นมากวันนี้ที่ช่วยมาแชร์เรื่องราวที่เดี๋ยวน้องๆที่จะไปสอบรอบแรกจะได้เตรียมตัวเตรียมใจเนาะว่าจะต้องไปเจอ
เออ ใช่เราก็ตื่นเต้นรอ
อะไรบ้าง
ขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์นะคะ
ขอบคุณค่ะ